สวัสดีครับ
เนี่ยสวัสดีครับ
ผม Tum Pusit นะครับ วันนี้ผมพามาพบกับอาจารย์วิรัตน์ท่าพระจันทร์ครับ เราเพิ่งมาทานข้าวกันที่ร้านองุ่นนะครับ เลยขอยืมสถานที่เขามาพูดคุยกับอาจารย์วิรัตน์นะครับเกี่ยวกับเรื่องเหรียญมีดี
ครับ
นะครับ ผมรู้จักกับอาจารย์ครั้งแรกเนี่ยอาจารย์แนะนำให้ผมหาเหรียญมีดีมาแขวน อยากให้อาจารย์เล่าถึงเหรียญมีดีเหรียญนี้หน่อยครับ ผมว่า
ผมผม
มีความเป็นมายังไงครับ
ผมรู้จัก คุณพ่อป่องร่วมมานาก็ได้ใกล้ชิดก็ตอนปีหกสอง
ครับ
ได้ไปงานปลุกเสกวัดท้ายตลาด ปลุกเสกบกวัดท้ายตลาดผมก็ได้
ครับ
ไปดูท่านดูคณะหมู่ศิษย์ ทดลองปาฏิหาริย์กันทดลองเชือดกันก็เออก็ เกิดความศรัทธาท่าน แล้วก็มาได้เหรียญมีดี เริ่มรู้จัก ตอนปีหกสองเริ่มออกมาใหม่ๆตอนนั้นเหรียญท่านแจกฟรีครับ ได้ไปเจอเด็กวัยรุ่นเนี่ยเอาเหรียญมาให้พ่ออาจารย์พ่อถามบอกเอามาทำไม เอามาจารย์ จารย์ทำไม เขาก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าไปฉีดยามาหมอได้ฉีดที่เหงือกไปสามทีเข็มงอไปสองทีเข็มหักไปทีหนึ่ง ฉีดไม่เข้าวันนั้นต้องถอดเหรียญออกถึงจะฉีดทำฟันได้ ผมก็เกิดความศรัทธาว่าเออของท่านดีไว้แล้วตอนเขาว่าตอนปลุกเสกกัน มีพระที่ทรงกฎด้วย รุ่นนี้เป็นเหรียญแจกฟรีเจตนาดี
ครับ
ผมผมก็แนะนำให้เพื่อนๆน่ะ หามาแขวนเพื่อนบอกเฮ้ยเฮ้ยทำไมต้องเหนียวด้วยวะทำไมต้องเหนียว ผมบอกว่าผมเราไม่นักเลงแต่เราไว้ป้องกันตัว
ครับ
วันหนึ่งคุณไปนั่งรถเมล์วัยรุ่นมันตีกันแล้วไปโดนลูกหลงทำยังไง คุณไปร้านสะดวกซื้อเนี่ยเขาจี้เขาปล้นกันเนี่ย คุณไปโดนลูกหลงทำไงมันต้องมีของไว้คุ้มตัวเพื่อนก็ลงความเห็นว่าเออเหตุผลดี ทุกคนก็เลยหามาห้อยกัน
ครับ ถ้าพูดถึงอาจารย์วิรัตน์เนี่ย นักเล่นนักสะสมพระเครื่องจะนึกถึงหลวงปู่เม่งวัดบางสแกในนะครับเพราะว่า
ผมก็แฝงอยู่
อันนี้คืออะไรครับอาจารย์
หวายลูกนิมิตปีสองสี่เก้าหก หวายลูกนิมิต
โอ้โหอันนี้เก่ามากเลยนะฮะ
เก่าครับจานยันอิกามิติ
ครับ
ผมผมติดตัวอยู่ผมผมชอบเครื่องรางก็เลย
ครับ
ห้อยหวายพระพระเครื่องเหรียญท่านผมก็จะเก็บไว้บ้าน
ครับ อีกหนึ่งสายที่อาจารย์ชอบเท่าที่สังเกตจะเป็นสายเหนียวหมดเลยนะฮะ อย่าง หลวงปู่ช่วงวัดจำปา
ใช่ครับเพราะว่า เป็นเนื้อตะกั่วหัวลูกปืนกันการอาวุธทุกชนิดครับ
ครับ
บุกเสกนั่ง นั่งมีปืนกองอยู่ข้างๆยี่สิบสามสิบกระบอก
ครับ ซึ่งณ ณวันนั้นนะ ผมเองเนี่ยคือผมชอบพระสายเมตตาอยู่แล้วนะครับ ผมก็เป็นคนถามอาจารย์เองนะครับว่าอาจารย์ในยุคนี้เราไม่ได้ไปสู้รบกับใคร เราไม่ได้เกิดอยู่ในยุคกรุงศรีอยุธยา
ก็
อาจารย์ก็อย่างที่บอกเลยฮะ
ยกเหตุผลให้ฟัง
ครับ
นั่งรถเมล์ไปร้านสะดวกซื้อวัยรุ่นตีกัน
ใช่ครับ
เรียบร้อย ลูกหลงหงายท้อง
ครับ อ่าอันนี้มีสองสองเหรียญ
แฝงสองเหรียญเลยครับไม่ต้องแปลกใจครับสองเหรียญเลยครับเพราะว่า
สองเหรียญสองเนื้อนะฮะ
นวะกับทองแดงครับ
จริงๆพุทธคุณเหมือนกันนี่แหละฮะใช่ไหมฮะ
เหมือนกันครับพิธีเดียวกัน
ครับ ครับแต่ว่าจำนวนการสร้างอย่างนวะเนี่ยสร้างเท่าไหร่นะครับอาจารย์
สองพันเหรียญ
สองพันเหรียญ
ทองแดงหมื่นเหรียญแจกทหารภาคใต้
ครับ
แต่แจกทหารภาคใต้เป็นประมาณสามสี่พันเหรียญ
ครับ
แล้วก็แจกแจกคนที่มางานวัดคนละเหรียญ
ครับนวะเนี่ยจะเป็นเหรียญที่ตอกโค้ดแล้วก็รันเลขด้วยนะฮะแต่ว่าทองแดงเนี่ยตอกโค้ดแต่ว่าไม่ได้รันเลขนะครับจำนวนการสร้าง หนึ่งหมื่น เหรียญ ครับซึ่งพุทธคุณเหมือนกันตอนนี้นวะก็หายากแล้วนะฮะไม่ค่อยไม่ค่อยได้เจอในตลาดนะฮะ สร้างกี่เนื้อนะครับอาจารย์มีทองคำเงินตะกั่ว
ทองคำเงินตะกั่วนวะทองแดง
นวะทองแดงห้าเนื้อนะครับ ซึ่งเนื้อบนๆก็จะหายากหน่อยเพราะว่ามีการจัดสร้างน้อยครับการออกแบบของเหรียญมีดีนะครับสวยงามด้านหน้าเนี่ยเป็น ตราสัญลักษณ์ของบ้านมีดีนะครับมีคำว่ามีดีอยู่ด้านหน้าตรงกลางเป็นยันเทาะประจำบ้านนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นยันบัวแก้วซึ่งเป็นยันสูงสุดของที่บ้านนะครับอยากให้อาจารย์พูดถึง พุทธคุณของยันบัวแก้วครับ
ยันบัวแก้วเป็นยันประจำบ้านมีดีของปู่เที่ยงโนมานา ยันนี้เขาว่าพุทธคุณครอบจักรวาล ใช้หนุนดวง ชีวิตไม่ตกต่ำ ใช้ได้ทุกทางแล้วแต่อธิษฐาน
ครับ
ดีจริงๆครับ
แปลว่าเหรียญเดียวก็เที่ยวทั่วไทยได้เลยนะครับอาจารย์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ดีทุกทางใช้การค้าขายการอะไรได้หมดเพราะเพราะเพราะว่าพ่อป่องเขาเสกครบหมด
ครอบจักรวาล ครับ ถามอาจารย์ว่าเลือกพระเครื่องแค่องค์เดียวนะครับ อาจารย์เลือกพระอะไรครับ
ถ้าไม่นับราคาไม่นับเรื่องอะไรกันนะเอาแบบคุ้มตัวนะผมเลือกเหรียญมีดีครับ
ครับ
เพราะว่าผมเห็นประสบการณ์ สองหนชัดเจนเลยครับอันอื่นผมยังไม่เห็นผมก็ไม่รู้ครับ
ครับ
อันนี้ผมเห็น วัยรุ่นที่มาเล่าฉีดยาไม่เข้ากับจ่าเทพ เอฟ สิบหก สองหนนี่ผมก็พอแล้วครับ
ครับ ซึ่งอาจารย์ก็รับเช่าด้วย
รับเช่าครับ
ครับใครหาอยู่มาหาอาจารย์ได้ที่สายใต้ใหม่นะครับจันทร์พุธศุกร์ครับแล้วก็จันทร์พุธศุกร์เสาร์ใช่ไหมอาจารย์
แต่พุธศุกร์เสาร์ครับ
ครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะขายก็เอามาส่งขายที่อาจารย์ได้นะครับอยากให้อาจารย์ฝาก Facebook นะฮะ search เข้าไปใน Facebook ชื่อวิรัตแสงชัยกุลได้เลยนะครับ
ครับ ถ้าจะปล่อยก็ส่งรูปมาถ้าดูชอบเราจะทักกลับไปครับเพราะวันหนึ่งคนส่งรูปมาเยอะบางทีทักทุกคนก็ไม่ไหวครับ บางทีถ้าดูชอบเราถึงทักกลับไปครับ
ผมขอคำถามสุดท้ายนะครับตอนนี้ก็มีเรื่องที่บอกว่า พระเครื่องมีพุทธคุณจริงหรือเปล่าเนี่ยโอเคคือจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อนะฮะต่างคนต่างเหตุต่างผลไม่มีผิดและไม่มีถูกอยู่ที่ความเชื่อของแต่ละบุคคล ถ้าผมถามคำถามนี้ว่าพระเครื่องมีพุทธคุณจริงหรือเปล่าเนี่ย ขออาจารย์ตอบให้ผมหน่อยครับ
ส่วนตัวผมก็เชื่อแต่ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ อยู่ที่ความคิดของแต่ละคนพระเครื่องอ่ะดีแน่ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจ คุณคิดดูแล้วกัน สมัยก่อนปีสองสี่แปดกว่าเนี่ย เขาจะเชิญพระทำไมมาตั้งร้อยแปดองค์ตั้งต้นมาจากเหนือจดใต้มานั่งเสกกันสามวันเจ็ดวันเขาจะทำเพื่ออะไรมันไม่เสียเวลาหรอกถ้าเขา ถ้าเขาไม่มีพิธีพุทธานุภาพไม่มีพลังพุทธานุภาพเขาจะทำเพื่ออะไรผมเชื่อแบบนั้นเชื่อตามโบราณครับ ผมเชื่อครับ
ครับ
ใครไม่เชื่อก็ ไม่เป็นไรครับแล้วแต่จิตใจแต่ว่าที่ดีแน่คือ ให้สอนให้ทำความดีและยึดเหนี่ยวจิตใจครับสบายใจแฝงแล้วสบายใจ
โอเคโหวันนี้ได้ทั้งความรู้แล้วก็ข้อคิดดีๆนะครับ วันนี้ผมขอจบคลิปไว้เท่านี้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปกว่านี้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะพามาพบกับใครหรือพาพบกับอาจารย์วิรัตน์อีกครั้งหนึ่งจะคุยเรื่องอะไรเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณอาจารย์มากครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ